สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมมีข่าวดีจะมาแจ้งสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆในทางธุรกิจหรือกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตกงานประสบปัญหากับบริษัทที่ทำอยู่ไปไม่ได้นะครับประสบปัญหาด้านการเงินประสบปัญหาหลายๆด้านนะครับพี่น้องและประสบปัญหาว่าไม่รู้จะทำอะไรมีเงินอยู่เล็กน้อยนะครับหรือไม่มีวันนี้ผมอยากจะบอกข่าวดีให้บริษัท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee International จำกัดเป็นผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายตู้กาแฟหยอดเหรียญสร้างเครื่องมือธุรกิจที่กำลังทำเงินให้ท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและกำลังเป็นบริษัทที่กำลังเติบโตมียอดขายที่สูงมากนะครับอยู่ในระดับต้นๆปัจจุบันนี้ สี่ ปีนะครับทำธุรกิจมาประสบความสำเร็จอย่างมากมายและมีแฟรนไชส์มีตู้กาแฟอย่างมากมายอยู่ทั่วประเทศและเป็นที่สนใจของคนจำนวนมากมายผมกำลังชี้ช่องให้คนที่กำลังมองหาโอกาสที่กำลังไม่รู้ว่าจะทำอะไรมีเงินหรือไม่มีเงินหรือกำลังตกงานหรือกำลังต้องการการช่วยเหลือหรือต้องการจะหาธุรกิจอะไรทำให้กับครอบครัวหรือกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆที่นี่เรามีความพร้อมต้อนรับพี่น้องทุกคนเรามีการอบรมให้เรามีเครื่องมือในการทำงานให้เรามีช่องทางที่พี่น้องจะฟื้นได้โดยไม่ต้องลงทุนมากมายและสามารถมาร่วมกับธุรกิจเราได้นะครับเพียงแค่ท่านเข้ามาโทรมาปรึกษาเราหรือเข้ามาหาเราเราพร้อมจะให้คำแนะนำและให้โอกาสดีๆกับท่านวันนี้ถ้าท่านตกงานอยู่วันนี้ท่านกำลังประสบปัญหาการเงินวันนี้ท่านกำลังมีวิกฤตอะไรก็ตาม ยี่สิบสี่ พร้อมจะช่วยและเป็นคำตอบให้กับท่านวันนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับของเราไม่ใช่ธุรกิจขายตรงไม่ธุรกิจการขายแต่เรากำลังเป็นธุรกิจที่กำลังมาแรงในรูปแบบของขายโมเดลธุรกิจท่านมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครและแน่นอนท่านจะพบความสำเร็จพี่น้องครับติดต่อด่วนให้มาที่บริษัทเราหรือติดต่อฝ่ายการตลาดบริษัท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee ทั่วประเทศพร้อมจะให้คำปรึกษาและจะดูแลไขปัญหาให้ท่านประสบความสำเร็จและก้าวออกมาจากสิ่งเดิมๆที่ท่านกำลังวิตกกังวลอยู่วันนี้เราพร้อมจะช่วยท่านและพบกันนะครับในความสำเร็จ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee เป็นคำตอบสวัสดีครับ